สวัสดีค่ะ เอฟ ซี บ้านสวนแฟนฟิน วันนี้ฝนจะพาทุกท่านมาพบกับเจ๊บุญมา เจ๊บุญมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊บุญมาวันนี้จะมีทั้งไม้มงคลไม้ประดับ สายพันธุ์เน้นๆสายพันธุ์อโกลนีมาเหมือนเดิม นี่วันนี้จะมามีไม้เด็ด
<chuckles>
แงะไม้เด็ดมา
ไม้เด็ด <chuckles>
จัดจำหน่ายใช่ไหม
ไม้เด็ดเดิมๆจ้า
อ่าเราจะเริ่มจากต้นไหนดีก่อนฝนมีสะดุดตาอยู่หลายต้นเหมือนกันนะทุกคน
<chuckles> อืม
อ่ะมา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  เอาเอาเอาอัญมณีแดงไหม ได้นี่
อัญมณีแดงก็
ใบสวยมากแต่ว่ากระถางใหญ่อะค่ะเจ๊บุญมากระถางใหญ่อะ
กระถางใหญ่
เท่าไหร่อะฟอร์มนี้เจ๊บุญมา เราเรียกเราเราจะเรียกเจ๊มาเฉยๆก็ได้เนาะ
จ้ะเจ๊มาเฉยๆก็ได้
เนาะ <laughs> เอ้ย
บุญมามันเต็มยศ <laughs>
<laughs> อ่ะ ฟอร์มสวยๆอย่างนี้สีใบสวยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องถามเคล็ดลับกันหน่อยละ มีมีเคล็ดลับไหม เลี้ยงไม้ให้ใบสวยแบบนี้อะขอถามก่อนที่จะขายของกันดีกว่าอะ
ก็
บอกหน่อย
บางทีมีน้ำซาวข้าวก็ใส่บางทีก็มีเอ็มร้อยห้าสิบชูรสอะไรอย่างเงี้ย
น้ำซาวข้าวพระเจ้าช่วย
ส่วน ส่วนส่วนมากไอ้ออส
ทุกคน
ออสโมโคสนี่ก็ ใส่แต่แรกไงเออ
อ๋อใส่แต่แรกใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ไม่ใส่แบบ
ใช่
ใส่แล้วแล้วเลยไหมแล้วก็รดน้ำน้ำซาวข้าวเอาละ
ใช่ใส่แล้วแล้วเลยใช่แล้วก็มีพวก
เคสที่ไม่รับทุกคน
พวก ทำเหมือนที่เขาทำมาแหละที่ว่ามีชูรสมีเอ็มร้อยห้าสิบ
อ๋อเพิ่มพลังเพิ่มพลังปึงปัง
อ่าแล้วก็ใช่
เอา <laughs> โอเคโอเค
<laughs> กะปิบางทีกะปิไม่ใส่
กะปิก็มาทุกคน
บางทีกะปิบาง
อ๋อ
บางทีก็ไม่ใส่ <chuckles> แล้วแต่
<laughs> อ่าสรุปสรุปราคาต้นนี้กัน
อ้อ สามร้อยห้าสิบรวมส่ง
สามร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วเจ๊มาแต่กระถางมันใหญ่มากเลยจะจะจะส่งทั้งกระถางหรือจะยังไงต้นเนี้ย
ค่ากระถางใหญ่ ใช่
หรือจะเปลี่ยน
เปลี่ยน
หรือจะยังไงเพราะว่าเดี๋ยวนะฝนฝนขอเทสน้ำหนักก่อนนะทุกคนนะถ้าไม่งั้นเจ๊มาจะ
ขอเปลี่ยนดีกว่า อืม
<laughs> ไม่
<laughs>
ไม่ไม่จะไม่ได้อะไรกับค่ากระถางนี่แหละรอบก่อนคือเจ๊ก็ยอมขาดทุน <laughs> เอาตรงๆ
เออ ใช่ ใช่ส่วนมากส่วนมากไม่ไม่ไม่ค่อยใส่ไม่ค่อยใส่ขุยมะพร้าวเยอะไม่ค่อยใส่นี่เยอะจะมีดิน
ใช่ไม้โบราณเนาะไม้ ไม้คนแก่ปลูกก็
เออ
ไม่ใช่กระซิบเบาๆก็จะ
ไม้ไม้คนแก่ปลูก <chuckles>
<laughs> ใช่เขาจะเน้นดินเขาจะเน้นดิน
แต่ถ้าส่งก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไอ้เนี่ย
อ๋อขอเปลี่ยนกระถางนิดนึงเนาะ
ใช่เขาเปลี่ยนเป็น
เพราะว่าสังเกตดูมีแต่ไม้กระถางใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอเคทุกคนสามร้อยห้าสิบรวมส่งให้เลย
ค่ะ ค่ะทุกต้นเลยเนี่ยอันอัญมณีแดง
สำหรับ อัญมณีแดง อ๋อ
มีอยู่มีอยู่ มีอยู่หนึ่งสองสาม
มีอยู่ มีจำนวนอยู่นะ
สี่ห้าหก
อ่า
มีอยู่หก
เน้นๆฟอร์มสวยๆอยู่หกกระถางต้นนี้รวมไหมต้นนี้ก็สวยนะรวมไหมคะต้นนี้
ค่ะ ใช่ อ่ะราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันทุกคน ทุกคน
ราคา
ใบน้องสวยมาก ไม่มีปรับแต่งนะ
ราคาเดียวกัน
กล้องเราแบบธรรมชาติสุดๆแล้ว
ราคาเดียวกัน
พออัญมณีแดงเราก็มาที่ อัญมณีเงินไหมต้นนี้เจมา หรือเขาเรียก
อันนี้เหรอออร่าชมพูอ๋อ
อะไรนะ เนี่ยเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ อันนี้
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกไอ้ ไอ้มณี อัญมณีเงินนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
อัญมณีแดงแล้วก็อัญมณีเงิน
อืม
อัญมณีเงินเท่าไหร่คะเจมา
อันนี้ร้อยห้าสิบรวมส่ง
กระถางเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะทุกคน ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย
ค่ะ มีอยู่สี่กระถาง
มีอยู่สี่กระถางเด้
ร้อยห้าสิบรวมส่ง
อ โอเค
ค่ะ
แล้วก็จะอะไรออร่าออร่าเมื่อกี้เจมา
อ๋อ ไอ้นี่ไง ออร่าชมพ
ออร่าชมพูฟอร์มสวยอีกแล้วไม้บ้านนี้ฟอร์มสวยจริงๆ
ู ฟอร์มสวยอีกแล้ว
เท่าไหร่คะเนี่ย แยกทำจำนวนได้เยอะเลยทุกคน
ฟอร์มนี้ก็ ใช่ อันนี้ก็ราคานี่ ราคาให้ สองร้อยห้าสิบรวมส่ง
สองร้อยห้าสิบรวมส่งเลย นี่นะ นี่นะทุกคนนะ ขอบสีชมพู น้องมีนามว่าออร่าชมพู โอเค
ค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ
นี่ก็
อุ้ยอันนี้ก็สวย
รวยล้นฟ้า
ดูสิไม้แต่ละต้นของเจมาของเราอะ
รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้า ฟังชื่อทุกคน <laughs> คือแบบล้นๆเลยไม้มงคลที่น่าเก็บสะสมจริงๆ
<laughs> อันนี้ก็ อันนี้ก็ราคาพิเศษนะ
เท่าไหร่อีกคะเนี่ย
ให้สามร้อยแปดสิบรวมส่ง
สามร้อยแปดสิบรวมส่ง
เพราะฟอร์มน้องสวยมาก
เจมาหันหน้าน้องมาดีๆ โอ้โหทุกคนดู
หันหน้าน้องไปหันหน้าพี่
หันหน้าเจมาหนี
หันหน้า
<laughs> หยอกหยอกหยอก
เพราะว่าเขาสวย
สามร้อยแปดสิบรวมส่ง กิ่งก้านสาขาทุกคนเนี่ยฝนให้ดู ดูสิ อุ้ยเชียร์ต้นนี้ ต้นนี้สวย กระดูกสีชมพู คืออะไรก่อน รวยล้นฟ้า โอเค โอเค
มีฟอร์มเดียวนะจ๊ะ
ค่ะ แล้วอันนี้ที่ฝนเห็นวางอยู่กับอัญมณีแดง ชื่ออะไรอะคะ ต้นนี้เหมือน
อันนี้
มันเหมือนกันไหมเนี่ย
ไม่ไม่เหมือนอันนี้
อ๋อมันจะแปลก
อันนี้มันก็จะมีสีแดงอยู่ตรงกลางเรียก มหาอำนาจ
มหาอำนาจ
ค่ะมีอยู่สามฟอร์ม
โอ้
เอ้ยมีอยู่สองฟอร์ม
ฝนนี่ สองฟอร์มนะเท่าไหร่คะ
ค่ะสามร้อยห้าสิบเหมือนกัน
สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะทุกคนนะ
ค่ะ
นี่มหาอำนาจของเราเลย ใครต้องการอำนาจ เพิ่มเติม บารมีเพิ่มเติมต้องปลูก ไม้ที่ต้องมีติดบ้านทุกคน
ค่ะ อันนี้ช้างแดง
อ๋อ ช้างแดง อ๋อใช่ สีเขา
ช้างแดงน้อยมีช้างแดงใหญ่ด้วย
อุ้ยสีเขาสวย ทุกคนฝนดูให้ดูใกล้ๆ โอ้ยมีแดงน้อย อันนี้ช้างน้อยใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเนี่ย
ช้างน้อยเท่าไหร่คะเจ๊มา
อันนี้ก็ให้เท่ากันแหละ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ อื
รวมส่ง อันนี้
ม แล้วช้างแดงใหญ่นู่นใช่ไหม
ใช่
โอ้ ทุกคน ช้างแดงใหญ่ ช้างแดงใหญ่เท่าไหร่คะตัวนี้ กระถางใหญ่อีกเหมือนกัน
กระถางใหญ่
โอ้ดูสิทุกคนดูฟอร์ม
ให้สี่ร้อยแปดสิบรวมส่ง
สี่ร้อยแปดสิบรวมส่งเลย
อืม
โอ้โห คุ้มๆ จุกๆ เนี่ย ดูหน้าเจมานเล็กไปถนัดตา
คือไม่ต้องไปเลี้ยง ไม่ไม่ไม่ต้องไปเลี้ยงนานได้ฟอร์มใหญ่
<laughs> เล็กไปถนัด อ๋อ โอเคค่ะ เท่าไหร่นะ
ๆกว่าจะกว่า สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบรวมส่ง ทุกคนรีบแคปเลย
ค่ะ
มีต้นเดียว เหลือต้นเดียวแค่นี้
ค่ะ
โอเคค่ะ เจมา เตรียมแพ็คได้เลยต้นนี้ฝนว่า
ใช่ไหม
สวยเตะตามาก จริงๆ จริงๆ
อือหือ
แต่จะมีเด็ดกว่านั้นทุกคน อัน นู่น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  แต่ว่าจะเป็นฟอร์มไซส์ เล็กกว่า แต่มีลูกเต็มบ้าน
อ๋ออันนี้
มีหลานเต็มเมือง
ไอไอไอหลักทรัพย์หลักทรัพย์เขาเขาเลี้ยงก็ไม่ไม่ได้ฟอร์มใหญ่เหมือนว่าของเรา
<laughs> ทุกคน หลักทรัพย์ โอ้โห แต่ว่า
สาม สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบรวมส่ง ทุกคนคิดเอานะว่าจะต้นละกี่บาท
ค่ะ
น่าจะอยู่ที่ห้าสิบบาทไม่แน่ใจ
เพราะว่าไอ้ฟอร์มใหญ่ๆเราเหลืออันเดียวหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ลูกเต้าดูสิ อ๋อ รีบเลยนะคะ ต้นนี้รีบเลย โอ้โห ถ้าใครจะสั่ง ถ้าใครยิ่งมาหน้าร้านเนี่ย ต่อรองได้
ตอนนั้นอ่ะ
หิ้วขึ้นรถได้
วันนั้นอ่ะลงไปหลักทรัพย์หมดเลยฟอร์มที่แบบสวยๆเลยหมดเลยเดี๋ยวต้นแม่ต้นเดี๋ยวต้นแม่ต้นเดียว
หมดเลยใช่ไหม อี พี ที่แล้วนะทุกคนเจ๊มาแพ็คของไม่ทันแบบรัวๆ แบบรัวๆ อีพี
แต่
นี้ก็มีของเท่านี้เองจริงๆ คือเจ๊มาพยายามสรรหาไม้ในบ้านที่ไม้สะสมของเจ๊มา มาเผื่อแผ่เราเนาะ ที่เจ๊ทำจำนวนไว้นั่นเอง เอาต้นนั้นเหมือนกันไหมคะต้นนั้นนะ
อันนี้เฮงเฮงจ้ะ
อ๋อ อันนี้เฮงเฮงเฮงเอามีลูกค้าถามหานะทุกคน
อืม
เนี่ยฟังชื่อนะ เฮงเฮงเฮง โอ้โห เท่าไหร่คะฟอร์มเนี้ย
สามร้อยแปดสิบ
อุ้ยสีสวย สามร้อยแปดสิบ รวมส่งทุกคน
ค่ะรวมส่ง ค่ะ
แล้วประมาณเดี๋ยวนะ สี่ต้น
อืม
สี่ต้น
เยอะเยอะฟอร์ม
เฮงเฮงเฮง สี่ต้นสามร้อยแปดสิบ
ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่
โอเค
อืมว่าจะห้าร้อยแหละแล้วกลัวลูกค้าแบบ
ค่ะเจ๊มา <laughs> นี่ไง
กลัวลูกค้าหนี
ราคาแบบ มิตรภาพเสียงสูงเนาะ
กลัวลูกค้าหนี
อ่ะ แล้วต้นนี้เหมือนกันไหม ต้นนี้ฟอร์ม ฟอร์มไม่ใหญ่มาก
ฟอร์มไม่ใหญ่มาก
แต่อยู่ในกระถางที่แลดูหนักๆเหมือนกัน
พิง
เนี่ยเขาเน้นดิน
พิงเหมือนกันนี่แต่ว่าฟอร์ม
อ๋อ ออร่าเหมือนกัน
พิงออร่า
พิงออร่า ออร่าชมพูนั่นเอง เท่าไหร่นะที่มา
เมื่อกี้ราคานี้ให้ สามร้อยห้าสิบใช่ไหมเออให้เท่ากันแหละ
สามร้อยห้าสิบ เท่ากันเนาะ
อืม
ถ้าใส่กระถางเปลี่ยนฟอร์มก็น่าจะ
ใช่ใช่ฟอร์มเท่าเท่ากัน
เฉือนเฉือนกัน เฉือนเฉือนกันโอเค
ใช่ฟอร์มเท่าเท่ากัน
ทีนี้มาที่เด็ดดวงของเรา นี่ นี่เลย คนชอบต้นนี้ เจมา มันสวย มันมีเสน่ห์
สวย
ค่ะ กระดูกเขาสีบานเย็นและก้านของเขาทุกคน เขามีนามว่าอะไรคะ
ค่ะ
ต้นเนี้ย
ต้นนี้เหรอ อ่า
อำนาจเจริ
อำนาจเจริญ
ญอืม จะมามีแบบอ้องนิดนึง
อืมเออ
อำนาจเจริญ เท่าไร เท่าไรเลยคะ
ฟอร์มนี้เหรอ
ฟอร์มนี้เหรอ เอาคิด เอาคิดสิคิดสิ
ให้ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาท
เพราะว่าเขามี
อำนาจเจริญฟอร์มนี้
หกต้น <laughs>
<laughs> ทุกคน ทุกคน หกต้น ถ้าใครไม่ซื้อ
ห้าร้อยห้าสิบ
เจมาของเราจะแยกขยายสาขาให้น้องแล้วนะ
เอาให้ฮะ
<laughs> จะขยายสาขาให้น้องแล้วนะ ทุกคน รีบเลย
ให้ไวนะ
<laughs> ให้ไวนะคะ ฟอร์มเนี้ย
ให้ไวนะ
อ่าเอาบอกราคาอีกรอบ
อันนี้เหรอ
ใช่
ก็เมื่อกี้บอกห้าร้อยห้าสิบอ่ะ
อ๋อ ห้าร้อยห้าสิบ ทุกคนย้ำแล้วนะ
เออ
ฝนย้ำให้แล้วนะ หมดแล้วหมดเลยนะ มีฟอร์มเดียวเหลือฟอร์มเดียวแค่นี้
เดี๋ยวฟอร์มเดียว
ใช่ เจ๊มายังยังทำใจเรื่องขยายพันธุ์อยู่ ถ้าไม่งั้นก็คือจะแยกจำนวนแล้ว อ้าวล่ะ นี่คือในส่วนของอโกลนีมาที่เจ๊มานำมาแบ่งปัน
ช้าอด
เนาะ แล้วคราวนี้ก็จะเห็นฝนจะเห็นเนี่ยน้องเปปเปอร์แตงโมฝั่งเนี้ย
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นนางรองแหละ ไม่ใช่นางเอกนะ เป็นนางรอง
นางรองเปปเปอร์แตงโม
ฟอร์มสวยๆ น่ารักน่ารัก มินิมินิ
ร้อยห้าสิบรวมส่ง
ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งทุกคน
ทุกกระถางเลยจ้า
ทุกกระถางแล้วฟอร์มสวยๆนะคะ นี
ช้าช้าหมดช้าหมด
่ ช้าหมดนะ
อดเลย
อดเลยแหละ โอเคเลย ร้อยห้าสิบรวมส่งนะ มีจำนวนอยู่นะคะ รีบเลย แล้วก็จะเห็นฟอร์มหนึ่งอีกฟอร์มหนึ่ง อันนี้คือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ต้นอะไรชื่ออะไรเจ๊มาต้นนี้อะ
อันนี้กุมารแดง
กุมารดำเถอะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
แดงหรือดำ
ดำดำ
อ๋อกุมารดำเรียกทรัพย์ทุกคน
ดำ เออนุ่นแดงอยู่นู่น
<laughs> แดงอยู่นู่น อ่า นี่กุมารดำเรียกทรัพย์ต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
นุ่นแดงอยู่นู่นเออกุมาร อันนี้เหรอ
ค่ะ ใช่
สามร้อยห้าสิบ
ใบดำสวยมาก รวมส่งหรือยังอะสามร้อยห้าสิบเจ๊มา
ไอไอไอฟอร์มนี้นะสามร้อยห้าสิบมันมีฟอร์มมันมีฟอร์มใหญ่ด้วย
ใช่ใช่ เนี่ยทุกคน อาเจ๊มาลองถือให้ทุกคนทางบ้านดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวสามร้อยห้าสิบเดี๋ยว
อ้าว อันนี้นะ สามร้อยห้าสิบ กุมารดำเรียกทรัพย์ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน ที่นิยมมีติดบ้าน
ค่ะ
ใช่ไหม สามร้อยห้าสิบ รวมส่งมีกี่กระถาง
มีอยู่
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้ากระถางนะทุกคนนะ
ห้ากระถาง
ใช่ใช่ เท่าที่มองนี่คือห้ากระถางเด้อ โอเค แล้วก็จะเห็นมีภูแอปเปิล อันนี้แถมภูแอปเปิลหน่อยหนึ่งซี่ฟอร์มสวยจัง
โอ้แอปเปิลนี้
อุ้ย สูงมาก
ฟอร์มนี้
งานขึ้นหลัก
ฟอร์มนี้หกร้อยห้าสิบ
เจ๊มา หกร้อยห้าสิบใช่ไหม
รวมส่งจ้ะ
รวมส่งเนาะ นี่ทุกคน
ค่ะ
ใบใหญ่ แต่จะมีไซส์เล็กอยู่ ไซส์เล็กเท่าไหร่คะ
ไซส์เล็กก็ให้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบรวมส่งอ่าโอเค
ค่ะ รวมส่ง มีอยู่สามกระถาง
อ่าอันนี้เห็นมาวางแจมกับเขาก็เลยสืบราคาให้ซะเลย <laughs> โอเคค่ะเจมา มาสำหรับวันนี้เจมาฝากเบอร์โทรหน่อย เบอร์โทรติดต่ออะไรเอ่ย
เบอร์เดิม ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ห้าห้า
ห้าห้า
หกหกสอง
หกหกสอง เจ๊บุญมานะคะ
ค่ะ
ติดต่อได้เลยนะทุกคน แอดไลน์ได้เนาะ
ได้จ้ะเบอร์นี้เลย
แล้วถ้าใครถ้าใครจะมาหน้าร้านพิกัดของร้านเจมานี่คือ
เบอร์นี้เลย add ไลน์นี่
ที่ตลาดต้นไม้ด่านเกวียนโคราช อยู่ที่อำเภอโชคชัย
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ก็คือถ้าเอ่อสนใจมาหน้าร้านก็มาหิ้วขึ้นรถได้เลยจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็คือให้ทุกคนกดกระดิ่งไว้ด้วยนะสำหรับจะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของฝนเนาะ
เดี๋ยว ไม่ไม่ ใช่ ไม่ไม่เยอะมีแค่นี้แหละอย่าเยอะแพ็คไม่ทัน <laughs>
มีแค่นี้หมดแล้วก็คือหมดเลยนะเจมาย้ำแล้วนะทุกคน <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายสวัสดีค่ะเจมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ